ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้อีกคลิปนึงนะครับ เกี่ยวกับมวยจีนนะครับ ไม่มาสอนเทคนิคแต่ว่า จะมาลองสาธิตให้ดูนะครับว่า รูปแบบของการเคลื่อนไหวนะครับคร่าวๆนะครับ ของมวยเสือดาวนะครับ หมัดเสือดาวนะ ว่ามันมีลักษณะการเคลื่อนไหวโดยรวมแล้วเป็นยังไงเทคนิคนะครับ ก็ โอเคนะครับก็จะกึ่งฟรีนิดนึงนะครับ แต่ด้วยพื้นที่นะครับนะ ก็อาจจะ โอเคครับ ผมคุณผู้ชม เน้นความเร็วนิดนึงนะครับมวยเสือดาว เน้นเร็ว นะเน้นเร็ว ลักษณะนะครับ เราไม่ต้องทำอย่างนี้ตลอดนะครับนะ คือบางจังหวะแค่นั้นเอง นะครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับมวยเสือดาวเน้นความเร็วเป็นหลักนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับนะ ซึ่งอย่างที่บอกครับมันชีวิตจริงๆมันไม่มีใครยอมเราหรอกนะครับนะ ผมตีเขาต้องกันอยู่แล้วแหละ ตอบโต้ ผมแค่พยายามตามแล้วคุมเพื่อหาช่องว่าง เข้า ครับ นะติดเข้า ก็ประมาณนี้นะครับ ทำให้ดูก่อนเฉยๆ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ